เป็นยังไงบ้างกับเรือฟารายา
อาหารอร่อยเราลงเรือที่โรงแรม Riverside ที่ท่าเรือส่วนตัวซึ่งจะมีความสะดวกสบายในการจอดรถ ไม่ต้องไปเบียด ไม่ต้องไปอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ
ฟารายานี่ลำเดียวที่เป็นฮาลาลร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่
เรือฟารายาโอเคมาก ฮาลาลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ อาหารอร่อยสะอาดบริการดีหนึ่งร้อยให้หนึ่งร้อยห้าสิบไปเลยค่ะ
มุสลิม
ไม่หัก
มุสลิมมั่นใจได้นะลำเนี้ย
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ขอเชิญชวนทุกคนเลย ให้ทุกคนลองมาเปิดใจกับ ฟารายา ขอบคุณแล้วก็รู้สึกอุ่นใจมากเลยที่ทำให้พวกเราอย่างเต็มที่เหมือนแบบลูกทัวร์หนึ่งร้อยคนทั้งที่เรามีแค่ ไม่เท่าไหร่เฉพาะพวกเราในทีมสปรระดับอำเภอเบตงนะคะ
อืม
เราสัญญาว่าเราจะกลับมาที่นี่อีกแน่นอน